จุดเริ่มต้นของบ้านหลังนี้คือพี่อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งที่สร้างออกมาแล้วมีความเป็นธรรมชาติ ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้หรือว่าเห็นน้ำตกก็ได้ แต่พี่เลือกที่จะมีต้นไม้อยู่กลางบ้าน เวลาตื่นขึ้นมายามเช้า เห็นใบไม้สีเขียวๆ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันพันตำรวจโทหญิงพนารัตน์เรืองวชิรปัญญา เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ มุมที่ชอบที่สุดก็คือมุมที่เป็นคอร์ทยาร์ดกลางบ้านค่ะ รู้สึกว่าเป็นมุมที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ตื่นขึ้นมายามเช้าก็ได้เห็นต้นไม้ หรือว่าเรากลับจากทำงานมาเหนื่อยๆบางทีเราก็ได้มานั่งทำงานตรงนี้ หรือมานั่งฟังเพลง หรือว่าลูกชายก็มาดีดกีตาร์ที่บริเวณคอร์ทยาร์ดกลางบ้านค่ะ ได้มาเจอ A house ที่สร้างบ้านให้ ถือว่าได้แบบดังที่เราตั้งใจ เขาก็ใส่ใจในการก่อสร้างบ้านของเราเป็นอย่างดี เพราะว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างแบบสร้างยาก เราเดินทางกันมาระยะเวลาเกือบสองปีนะคะ ประมาณปีกว่าค่ะ ก็ทั้งยากทั้งง่ายอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเอาต้นไม้ลงในคอร์ทยาร์ดกลางบ้านเนี่ย ต้องใช้โครงสร้างบ้านที่ match กับการที่เราจะเอาต้นไม้มาลง ก็ต้องมาคำนวณแสงอีกว่าแสงได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ คือไม่งั้นต้นไม้ก็จะตาย ต้นไม้ก็จะอยู่กับเราไม่ได้นานค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างค่อนข้างยากค่ะ มีรายละเอียดในการก่อสร้าง มีความยากอยู่หลายจุดนะคะ เป็นบ้านที่สร้างมาจากแรงบันดาลใจของเรา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้รับเหมาหรือผู้ก่อสร้างให้กับเราเนี่ย ต้องมีความเข้าใจในในตัวเราผู้เป็นผู้ให้สร้างนะคะ เพราะฉะนั้นผู้รับเหมาจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็มีความเสียสละเสียสละในที่นี้ก็คือว่าต้องต้องเสียสละเวลามามาดู เราจะเห็นว่าผู้รับเหมาบางบ้านเขาก็ก็จะโดนแบบทำไปครึ่งหนึ่งก็อาจจะแบบเปลี่ยนผู้รับเหมาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยด้วยความที่บ้านสร้างยากด้วย แล้วก็มีความเข้าใจกับผู้รับเหมานะคะ ก็ถือว่าเขาค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็ทำทำให้เราจนสำเร็จนะคะ ก็ควรเลือกบริษัทที่เขามีความรับผิดชอบเนาะเป็นหลักเลย แล้วก็มีความเข้าใจในการก่อสร้าง ถ้าถ้าไม่มีความเข้าใจเนี่ย ถ้าไปเจอโจทย์ที่ยากนิดนึงเนี่ย ก็จะทำให้ทะเลาะกันได้ระหว่างผู้ให้สร้างแล้วก็ผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะ แต่อย่างของทีมงาน A house เขามีความเข้าใจแล้วก็แม้จะยากก็สู้ไปด้วยกัน ก็ไปต่อด้วยกันจนแบบจนสำเร็จอะ เพราะฉะนั้น A house นะคะ เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ตอบโจทย์ แล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็ประทับใจมากค่ะ